กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของข่าวประจำวันกับทาง เค ที วี ค่ะ พาคุณผู้ชมไปที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ได้มีการจับมือครั้งยิ่งใหญ่ค่ะ หนุนทีมวอลเลย์บอลหญิงภายใต้ชื่อ KKU ขอนแก่น สตาร์ วี ซี เพื่อพัฒนากีฬาวอลเลย์บอลขอนแก่นนะคะ ให้ไปสู่ระดับอาชีพ ทั้งในประเทศและก็นานาชาติค่ะ ที่ห้องประชุมสิริคุณากร สาม สำนักงานอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชาญชัย พานทองวิริยกุล อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยขอนแก่นกับสโมสรวอลเลย์บอลขอนแก่นสตาร์ วี ซี ภายใต้บริษัทขอนแก่นสตาร์วอลเลย์บอลคลับจำกัด โดยมีรองศาสตราจารย์เพียรศักดิ์ภักดี รองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาและศิษย์เก่าสัมพันธ์มขนายปานชัยบวรรัตนปาน ประธานสโมสรวอลเลย์บอลขอนแก่นสตาร์วีซี รองศาสตราจารย์ดรเพ็ญศรีเจริญวานิช คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรบัณฑิตสวรรยาวิสุทธิ์ ประธานอนุกรรมการพัฒนาความร่วมมือและการตลาดโครงการ เค เค ยู Volleyball Academy รวมไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เข้าร่วมงานในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ ทางด้านอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ บอกว่าพิธีการบันทึกความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้ เพื่อเป็นการสร้างความร่วมมือกัน และก็สนับสนุนส่งเสริม พึ่งพาอาศัยโดยมีเป้าหมายภายใต้ปณิธานที่มุ่งมั่น เชื่อมโยงสัมพันธ์กันไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งเป็นนิมิตหมายอันดีในการที่จะผลึกพลังของสององค์กร ชั้นนำของจังหวัดขอนแก่นค่ะ เพื่อที่จะจับมือกันในการที่จะพัฒนาระบบของกีฬาวอลเลย์บอล ให้เกิดการเติมเต็มและก็สมบูรณ์ตลอดทั้งในระบบ และก็การสร้างการพัฒนาคน พัฒนากีฬา พัฒนาสโมสร พัฒนามหาวิทยาลัยขอนแก่น จนไปถึงการสร้างนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง เพื่อที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนในการรับใช้สังคมประเทศชาติ ผ่านกีฬาวอลเลย์บอลให้ก้าวไปพร้อมๆกัน จากระดับมือสมัครเล่นไปสู่ระดับอาชีพ ทั้งในประเทศและก็นานาชาติ ได้อย่างยั่งยืนต่อไป ซึ่งนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงกลุ่มหนึ่งนะคะ ซึ่งจะอยู่ในวัยที่เรียนมหาวิทยาลัย ซึ่งจะทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้น จึงได้มีการจัดทำโครงการนักกีฬาช้างเผือกขึ้นมา ซึ่งก็ได้รับการอนุมัติจากสภาวิชาการเป็นที่เรียบร้อย บอกว่าสามารถรับได้ปีละ ยี่สิบ คนจาก สี่ คณะ นั่นก็คือคณะศึกษาศาสตร์ ซึ่งจะเรียนเอกพละหรือว่าเรียนเอกคณะศึกษาศาสตร์เอกทั่วไปก็ได้ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ และก็คณะวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นซึ่งความสำเร็จนั้นจะเกิดขึ้นได้เนื่องจากว่ามีหลายฝ่ายนั้นร่วมกันสร้างขึ้นมาค่ะ ทางด้านประธานสโมสรวอลเลย์บอลขอนแก่นสตาร์วีซีภายใต้บริษัทขอนแก่นสตาร์วอลเลย์บอลคลับจำกัดนะคะ บอกว่า ก็รู้สึกปลื้มใจและก็ปิติที่การเดินทางของสโมสรวอลเลย์บอลขอนแก่นสตาร์วีซีได้มาร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นในครั้งนี้ ซึ่งจากประสบการณ์ที่ผ่านมานั้นหลังจากที่ศึกษาข้อมูลพบว่าภาคอีสานมีเยาวชนที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาครอบครัว และก็สังคมจนกลายเป็นกลุ่มเปราะบาง และก็ความต้องการความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วน เพื่อที่จะสร้างต้นกล้าที่แข็งแกร่ง แล้วก็เมื่อยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเยาวชนเหล่านั้นก็ประสบความสำเร็จแล้วก็เติบโตมาอย่างมีคุณภาพ กีฬาวอลเลย์บอลนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญที่ช่วยพัฒนาทักษะให้เยาวชนเหล่านั้นได้แสดงความสามารถและก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้ จึงมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนั้นได้ร่วมผนึกกำลังในการที่จะเปิดพื้นที่ และก็สนับสนุนกีฬาดีๆ เพื่อที่จะส่งเสริมให้เยาวชนได้เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลชื่อดังต่อไปค่ะ
นะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้โอกาสที่เราคัดเลือกช้างเผือกเนี่ย มีโอกาสได้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็นโอกาสสำหรับเด็กด้วยที่ที่ได้มีโอกาสได้มีความรู้มีปริญญาติดตัวไป หลังจากที่เขาถึงวัยที่เขาอาจจะเล่นกีฬาไม่ได้ ความรู้น่าจะไปต่อยอดที่เขาทำงานอย่างอื่นได้ด้วยนะครับก็ตอนนี้ก็ครบลูปนะครับคราวที่เหลือรอเวลาที่จะบ่มเพาะนะครับ เพราะว่าเรามาคงต้องคัดนะครับจากลีกต่างๆ และจะคัด ทีละระดับขึ้นมาได้นะครับและนั่นทำให้เรามีมีโอกาสมีช้อยเลือกเด็กที่จะคัดขึ้นมาในขอนแก่นนะครับในโควต้า ยี่สิบ คนเนี่ยถือว่าถือว่าเยอะมาก